ในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาใช้เครื่องมือเสริมของ Canva นะครับที่จะช่วยสร้าง Presenter จาก เอ ไอ ให้เรานะครับ สำหรับใครที่รู้สึกว่าตัวเองพูดไม่เก่งนะและอยากได้เครื่องมือมาช่วยนะครับ สามารถใช้เครื่องมือตัวนี้ได้นะครับในการทำวิดีโอขายสินค้านะครับหรือว่าจะเป็นวิดีโอสอนก็ได้ครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าทำยังไงครับ เครื่องมือตัวนี้มีชื่อว่า ดี ไอ ดี นะครับผมเป็น เอ ไอ ที่แปลงข้อความของเรานะครับให้เป็นตัว Presenter นะอย่างที่เห็นในตัววิดีโอนะครับ เครื่องมือตัวนี้จะไม่ใช่ เอ ไอ ที่อยู่ใน Canva นะครับเป็นเครื่องมือที่ Canva เนี่ยเขาเอามาจากบริการข้างนอกนะก็คือมีบริษัทเขาทำตัวเนี้ยแล้ว เอ ไอ เขาเห็นว่าโอเคมันน่าจะมีประโยชน์กับฐานลูกค้าที่ใช้ Canva นะครับเขาก็เลยดึงบริการตัวนี้เข้าไปอยู่ใน Canva เพื่ออำนวยความสะดวกในการใช้งานครับ วิธีการใช้งานนะครับก็คือให้เราล็อกอินเข้าไปที่ตัว Canva ครับแล้วก็สร้างงานออกแบบของเรานะครับ จะเป็นโพสต์จะเป็นวิดีโอหรือว่า Presentation ก็ได้นะครับผมอย่างอันนี้ผมเลือกเป็นโพสต์นะครับ จากนั้นวิธีการใช้งานก็คือให้คุณไปที่ตัวเมนูแอปซ้ายมือนะครับที่อยู่ตรงกลางๆนี้นะฮะ คลิกเข้าไปครับ แล้วก็เลื่อนลงไปหาตรงนี้ครับที่เป็นหน้าคนตรงนี้ครับเขียนว่า ดี ไอ ดี D D ขีด ไอ ดี นะครับ เอ ไอ คลิกเข้าไปครับ คลิกปุ๊บเนี่ยเขาจะเป็นเมนูย่อยนะครับขึ้นมาอยู่ตรงนี้ให้นะฮะ แล้วก็พยายามจะ connect ไปที่ตัวบริการของ ดี ไอ ดี นะครับ จากตรงนี้นะครับเราก็จะได้เครื่องมือนะครับที่อยู่ทางแถบซ้ายมือขึ้นมานะเดี๋ยวไล่ดูทีละส่วนนะจากด้านบนนะ บนสุดครับจะเป็นรูปภาพของคนนะครับที่ เอ ไอ เขาจะเอาไปใช้เป็นต้นแบบนะครับในการสร้าง Presenter ให้เรานะ มีแยกชายแยกหญิงนะครับอันนี้สามารถเลือกได้เลยนะคลิกเลือกอย่างนี้ครับให้ขึ้นกรอบสีม่วงนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาครับ ด้านล่างนี้นะครับจะมีสองแท็บด้วยกันนะแท็บ Enter Text กับแท็บ Upload Audio นะครับ อันนี้เราสามารถให้ตัว เอ ไอ เนี่ยเอาข้อความของเรานะครับไปให้ Presenter เนี่ยพูดได้นะจากแท็บตัว Enter Text แต่ถ้าใครมีไฟล์เสียงที่คุณอัดมาอยู่แล้วนะแล้วอยากใช้ไฟล์เสียงของตัวเองนะครับ สามารถอัปโหลดไฟล์เสียงของคุณอะขึ้นไป ให้ตัว เอ ไอ นะครับ generate จากเสียงของเราเองนะครับซึ่ง format ของเสียงที่เขารับเนี่ยก็จะมีพวก เอ็ม พี สาม อะไรพวกนี้นะฮะ อ่าวิดีโอเนี้ยผมจะไม่ได้พูดถึงวิธีนี้นะครับผมจะใช้วิธีที่เรามีข้อความอยู่นะครับแล้วเราจะให้ตัว Presenter เนี่ยพูดตามข้อความของเรานะฮะ ตรงแท็บ Enter Text เนี่ยเขาก็จะมีรายละเอียดให้เรา setting นะครับ อันแรกเลยก็คือ ช่องของข้อความที่เราจะให้ตัว Presenter พูดนะครับ อันนี้เราสามารถใส่ภาษาไทยก็ได้นะครับ แม็กซ์สุดก็คือ แปดพัน ตัวอักษรนะฮะ ถัดมาก็คือ เราสามารถเลือกภาษาที่จะให้เขาพูดได้นะครับ ก็เลื่อนลงมาหาที่เขียนว่า Thailand ตรงนี้ครับ จากนั้นก็เลือกเสียงครับ คือถ้าเราใช้ไฟล์เสียงของเราเองเนี่ย เสียงที่อวตารจะพูดก็คือเสียงเรานะฮะ แล้วก็เขาจะขยับปากตามเสียงของเรา แต่ว่าถ้าคุณไม่ได้มีเสียงของตัวเองเนี่ย ต้องใช้เสียงที่ระบบเขามีไว้ให้นะ อย่างภาษาไทยเนี่ยเขามีให้สามเสียงนะครับ ก็คือเป็นผู้หญิงสองนะ ชื่อว่าพิมวดีบนสุดนะครับ กับล่างสุดที่ชื่อว่าอัชรานะ ส่วนถ้าใครอยากได้เสียงผู้ชายนะครับ ก็คือเลือกตัวเลือกตรงกลางนะที่ที่เขียนว่านิวัฒน์นี่นะครับ ให้คลิกเข้าไปครับ แล้วก็ลองสั่งดูครับว่าเสียงที่ได้เป็นแบบไหนนะ
Welcome, friend.
ให้คลิกตรง Preview Speech นะครับ เขาจะเอาข้อความตรงนี้มาพูดนะ ซึ่งอันนี้เป็นภาษาไทยเนาะ เราเราเลือกเป็นเสียงภาษาไทย แต่ว่าเราพิมพ์ภาษาอังกฤษนะ เสียงที่พูดมันอาจจะแปลกๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมขอใส่ข้อความที่เป็นภาษาไทยแล้วให้คุณลองดูนะครับ อันนี้ผมเตรียมไว้แล้วนะครับ จากนั้นก็กด Preview Speech ตัวนี้ครับ
เรียนรู้เทคนิคการออกแบบกราฟิกและการใช้เครื่องมือ
เป็นแบบนี้นะครับ จากข้อความเมื่อสักครู่นะครับ ผมลองเพิ่มข้อความเข้าไปนะ แล้วเดี๋ยวลองดูครับว่าคำอ่านที่เขาพูดออกมาจะเป็นยังไงนะครับ ใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ
เรียนรู้เทคนิคการออกแบบกราฟิก และการใช้เครื่องมือ Canva ในคอร์สออนไลน์ของเราคอร์สนี้ จะช่วยให้คุณเรียนรู้ทักษะที่จำเป็นในการสร้างเนื้อหาสื่อสังคม ที่น่าสนใจการแก้ไขวิดีโอการสร้างงานนำเสนอที่มีคุณภาพ การปรับแต่งรูปภาพ การสร้างเทมเพลต และผลิตผลิตภัณฑ์ออกแบบกราฟิกอื่น ๆ อีกมากมาย ด้วยคอร์สนี้คุณจะได้เรียนรู้เทคนิคที่จำเป็นในการเป็นผู้เชี่ยวชาญในการออกแบบและการใช้ Canva ในการสร้างงานออกแบบที่น่าประทับใจ
อันนี้เขาอ่านจบแล้วนะ ถ้าสังเกตดูนะครับ อย่างแรกเลยคือถ้าเราเลือกภาษาไทยแล้วเราใส่ภาษาอังกฤษนะครับ แบบนี้เข้าไป สำเนียงที่เขาพูดมันจะไม่ใช่ภาษาอังกฤษอย่างที่เราเคยได้ยินนะฮะ อันเนี้ยถ้าเราเลือกภาษาไทยแล้วเราจะมีภาษาอังกฤษในข้อความของเราเนี่ยไม่ควรจะใส่ที่เป็นภาษาอังกฤษแบบนี้เข้าไปนะครับ ควรจะแปลงให้เป็นภาษาไทยนะครับ อย่างอันนี้คำว่า Canva นะ เดี๋ยวผมก็จะพิมพ์เป็นภาษาไทย Canva แทนนะครับ มีสองที่นะครับของผม อันนี้ที่หนึ่งแก้แบบนี้ก่อน อย่างที่สองถ้าสังเกตเมื่อสักครู่นะครับ ก็คือว่าเขาจะอ่านติดกันเป็นพืชไปเลยนะฮะ เขาจะไม่มีการเว้นวรรคเหมือนที่มนุษย์หยุดนะฮะ คลิกตรงนี้ก็คือให้คุณทำการใช้ Space Bar เว้นระยะห่างก็ได้ หรือคุณจะ Enter ขึ้นบรรทัดใหม่ก็ได้นะฮะ ให้เขาหยุดหายใจในการพูดอะไรเงี้ย อันนี้ผมก็จะลองทั้ง Space Bar แล้วก็ Enter นะครับ อย่างอันนี้ความนี้ควรจะห่างนิดนึง ก็ควรจะเป็น Enter ครับ ให้เขาเว้นจังหวะการพูดนะครับ ให้เหมือนคนมากขึ้นนะ โดยใช้เรื่องของการ Enter การใส่ Space Bar อะไรพวกนี้ครับ แบบนี้ฮะแล้ว ถ้าช่องนี้มันสั้นไปนะครับ ให้คลิกตรงมุมล่างล่างนี้นะครับ ลากลงมาแบบนี้นะ ได้แบบนี้แล้วผมจะลองสั่งให้เขาลองพูดดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง
เรียนรู้เทคนิคการออกแบบกราฟิก และการใช้เครื่องมือ Canva ในคอร์สออนไลน์ของเรา คอร์สนี้จะช่วยให้คุณเรียนรู้ทักษะที่จำเป็นในการสร้างเนื้อหาสื่อสังคมที่น่าสนใจ การแก้ไขวิดีโอ การสร้างงานนำเสนอที่มีคุณภาพ การปรับแต่งรูปภาพ การสร้างเทมเพลต และผลิตผลิตภัณฑ์ออกแบบกราฟิกอื่น ๆ อีกมากมาย ด้วยคอร์สนี้คุณจะได้เรียนรู้เทคนิคที่จำเป็นในการเป็นผู้เชี่ยวชาญในการออกแบบ และการใช้ Canva ในการสร้างงานออกแบบที่น่าประทับใจ
เนี่ยเห็นไหมฮะเสียงพูดของเขาจะคล้ายคนมากขึ้นนะครับ ก็คือถ้าเป็น space bar เนี่ยเขาก็จะหยุดไม่นานนะ แต่ว่าถ้าขึ้นบรรทัดใหม่เขาก็จะเว้นนานนิดนึงนะฮะ ทีนี้หลังจากที่เราทดสอบไปแล้วนะครับ แล้วก็ได้รูปแบบเสียงอย่างที่เราต้องการแล้วนะ เราจะไปสร้างตัว Presenter ครับ อย่างแรกเลยก็คือกลับมาตรงนี้ก่อนนะ อันนี้ให้คุณเลือกนะครับว่าจะเอา อ่า Presenter หน้าตาแบบไหนนะครับ ของผมเป็นเสียงผู้ชายนะครับ ก็จะขอเลือกเป็นแบบนี้ไปแล้วกัน อันนี้นะฮะ คลิกขวา อ่า โทษครับ คลิกซ้ายนะครับ เลือกให้เป็นกรอบสีม่วงแบบนี้นะครับ แล้วก็มาคลิกที่ด้านล่างนะครับ ตัวปุ่มสีม่วงตัวนี้ว่า generate presenter นะครับ คลิกเข้าไปครับ ตรงนี้เขาจะให้เราเชื่อมต่อ Account ของ Canva เราครับ ไปที่ตัวระบบ ดี ไอ ดี ของเขานะครับ ก็คลิกเชื่อมต่อไปครับ ตรงนี้เขาจะให้เราเลือกนะ ของผมเป็น Google Account นะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็ใช้ตัว Google Account ต่อครับ นี่ได้มาแล้วเขาจะขึ้นข้อความนะครับว่าโอเคเราเชื่อมต่อสำเร็จแล้วนะครับ แล้วก็ลองกด generate ตัวนี้ดูนะครับ อีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้จะใช้เวลาสักครู่นะครับ ตามความยาวของข้อความของเรานะฮะ ทีนี้ระหว่างรอผมจะขอพูดทริคนิดหนึ่งนะครับ สังเกตว่าตรงนี้นะครับ เขาจะเขียนว่าเรามีเครดิตอยู่ สิบหก นะครับ อย่างเนี้ย คือผมลองใช้เจนไปบ้างแล้วนะครับ อตอนที่เราสมัคร ดี ไอ ดี นะครับ เขาจะให้เครดิตสำหรับฟรี Account นะ ที่เราไม่ต้องเสียตังค์เนี่ย เดือนละประมาณ ยี่สิบ เครดิตนะครับ ทีนี้เท่าที่ผมลองดูเนี่ย มันไม่ใช่การคลิก ที่ปุ่มสีม่วงหนึ่งครั้งจะคือหนึ่งเครดิตนะ มันยังมีปัจจัยอย่างเช่นว่าข้อความคุณยาวหรือเปล่านะฮะ
เรียนรู้เทคนิคการออกแบบกราฟิก
อ่ะได้มาแล้ว
และการใช้เครื่อง
เดี๋ยวไปมาขอพูดให้จบก่อน อ่า มันคือตัวเครดิตที่เขาคิดเนี่ย มันตามอย่างเช่นเรื่องของ อ่า ความยาวของตัวอักษรนะฮะ อวตารที่คุณใช้ภาษาที่คุณใช้ทุกอย่างถูกคิดเป็นเครดิตหมดนะครับ ไม่ใช่ว่าการคลิกหนึ่งครั้งจะเป็นเครดิตนะ เพราะเขาวงเล็บไว้แล้วเนี่ยว่าการคลิกหนึ่งครั้งของคุณครั้งเนี้ยมันจะใช้ประมาณสองเครดิตนะครับ ซึ่งถ้าสังเกตเมื่อกี้ผมบอกเป็น สิบหก นะ ตอนเนี้ยหลังจากวิดีโอ gen มาแล้วนะฮะ จะเหลือ สิบสาม แล้วเห็นไหม เขาลดไป สาม เลยนะครับ อัน อันนี้ก็คือ ทำให้การใช้งานตรงเนี้ยคุณต้องลองดูดีๆนะครับว่า อ่า หนึ่งเดือนที่ได้ ยี่สิบ เครดิตเนี่ย จริงๆแล้ววิดีโอที่เรา gen ได้มันจะไม่เยอะนะฮะ ฉะนั้น trick ที่ผมอยากจะบอกก็คือตรงเนี้ยในช่องที่เป็นข้อความเนี่ยจะสังเกตว่าเขาให้ใส่ได้เต็มที่เนี่ย แปดพัน นะฮะ คือถ้าคุณคิดจะทำหลายๆวิดีโอ นะครับ แล้วไม่อยากจะเสียเครดิตเยอะ ก็คือให้เอาสคริปต์หลายๆวิดีโอเนี่ยมารวมกันให้ครบ แปดพัน นะ แล้วก็ใช้พวก enter อะไรพวกเนี้ยเพื่อให้เขามีจังหวะหยุดนะ เพื่อที่จะได้เอาไปตัดต่อต่อนะครับ แล้วก็สั่ง generate ทีเดียวเลยนะ กับอีกอันนึง ตรงนี้ครับ หลังจากที่คุณ เชื่อม Account จาก Canva ไปที่ตัว ดี ไอ ดี แล้วเนี่ย มันจะมีปุ่มนี้เพิ่มขึ้นมาอีกปุ่มนึงนะ ปุ่มนี้ก็คือให้คุณสามารถ อัพรูปของคุณเองนะครับ เข้าไปได้นะ แล้วเขาก็จะทำลักษณะอย่างเงี้ย เดี๋ยวดูนะครับ อันเมื่อกี้คือที่เราเลือกเนี่ยเป็นรูปหน้าคนยิ้มธรรมดานะ หลังจากที่ เราให้ ดี ไอ ดี Gen แล้วก็เอาข้อความของเราเนี่ยให้ avatar พูดนะ สิ่งที่ได้จะเป็นแบบนี้ครับ
เรียนรู้เทคนิคการออกแบบกราฟิก และการใช้เครื่องมือ Canva ในคอร์สออนไลน์ของเรา คอร์สนี้จะช่วยให้คุณเรียนรู้ทักษะที่จำเป็นในการสร้างเนื้อหาสื่อสังคมที่น่าสนใจ การแก้ไขวิดีโอ การสร้างงานนำเสนอที่มีคุณภาพ การปรับแต่งรูปภาพ การสร้างเทมเพลต และผลิตงานออกแบบกราฟิกอื่น ๆ อีกมากมาย ด้วยคอร์สนี้คุณจะได้เรียนรู้เทคนิคที่จำเป็นในการเป็นผู้เชี่ยวชาญในการออกแบบ และการใช้ Canva ในการสร้างงานออกแบบที่น่าประทับใจ
นี่ได้แบบนี้ฮะ คือเขาจะขยับรูปธรรมดาของเรานะ ขยับปากขยับคอขยับตาอะไรเงี้ย ให้รู้สึกเหมือนกับคนพูดมากที่สุดนะครับ แต่ว่าถ้าสังเกตเนี่ยก็คือตัวปากเนี่ยอาจจะไม่เนียนมากก็ได้นะครับในบางคำ แต่ว่าก็ยังโอเคอยู่นะ ฉะนั้น รูปที่คุณจะเอามาใช้นะครับ จะต้องเป็นรูปหน้าตรงแบบนี้นะครับ อย่าหันข้างหันซ้ายหันขวาอะไรแบบนี้นะ เอียงตัวอะไรเงี้ย ให้เป็นหน้าตรงแบบนี้นะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ผมสังเกตนะก็คือว่ารูปไหนที่เขายิ้ม เห็นรูปปากชัดเจนเนี่ยเขาก็จะ generate ได้ได้เนียนขึ้นนะครับ อันนี้คือทริคในการใช้รูปของตัวเองนะครับ กับในเรื่องของการ ใช้ ตัวข้อความให้เยอะๆเข้าไว้นะ แล้วก็ใช้ เจนครั้งเดียวนะครับ เพื่อที่ว่าคุณจะได้ไม่เสียเครดิตตัวนี้เยอะนะครับ ทีนี้ต่อมา ปัญหาที่ผมใช้แล้วผมเจอก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือผมสั่ง generate ไปแล้วเนื่องด้วยอินเทอร์เน็ตหรือว่าตัวระบบหลังบ้านของ ดี ไอ ดี ของเขาเนี่ย ทำงานได้ช้านะครับ มันจะส่ง error กลับมานะ เหมือนที่ผมไลฟ์แล้วเจอปัญหานะครับ วิธีที่คุณจะดูว่าวิดีโอของคุณมันมันถูกสั่งขึ้นไปหรือยังนะฮะ ให้คุณไปตรงนี้ครับ visit ตรงปุ่ม ลิงก์สีม่วงตรงนี้นะฮะ ที่ข้างล่างเครดิตนะ คลิกไปครับ ผมกดปุ่ม Control นะ แล้วก็คลิกซ้ายนะครับ เขาจะบอกว่า copy ของเรานะครับ แล้วก็เราไปเปิดแท็บใหม่นะ วางแบบนี้แล้วก็ enter ครับ เขาจะมาที่หน้า ดี ไอ ดี ตัวนี้นะ ให้เราล็อกอินด้วย Account ของเรานะครับ พอได้หน้านี้แล้วนะครับ ให้มามุมล่างซ้ายมือตรงนี้นะครับ ที่เขียนว่า Guest เนี่ย ให้เราคลิกล็อกอินอีกครั้งนะครับ เลือกเป็น Account ของเรานะฮะ อันนี้ผมเคยใช้ Google สมัครมานะจากหน้าก่อนนี้ แล้วก็จะมีคำถามนะครับว่าเราใช้กับอะไรนะ ผมก็ใช้ Personal Use ไปนะ แล้วก็ next อันนี้ให้เราตอบอตามที่เราจะใช้งานนะฮะ ผมขอเป็น Developer แล้วกัน แบบนี้ นี่ครับ ตรงนี้จะมีตัววิดีโอ Presenter นะครับ ที่เรา gen ก่อนหน้านี้อยู่ที่นี่นะ คือถ้าใคร gen มาจาก Canva แล้วเนี่ย แล้วเจอปัญหานะครับ ก็คือว่าบางทีข้อความเรายาวนะครับ อินเทอร์เน็ตเขาไม่ดีหรือเซิร์ฟเวอร์เขามีปัญหาเนี่ย เราสั่งไปแล้วเรารอนานมากฮะจนเขามีข้อความตอบกลับมาว่าวิดีโอที่เราสั่งไปเนี่ยอ่าไม่ได้นะครับ เกิดอาการ error เนี่ย ก็คือใช้วิธีนี้ฮะเข้าไปที่เว็บไซต์ ดี ไอ ดี นะครับ แล้วก็ล็อกอินเข้าไปนะ แล้วก็ไปที่นี่ฮะ จะเห็นตัววิดีโอ Presenter ที่เราสั่งก่อนนะเนี่ยรวมอยู่ที่นี่นะครับ ก็คือเราสามารถดาวน์โหลดไฟล์จากตรงนี้ไปใส่ใน Canva ก็ได้นะครับ ถ้าเจอปัญหานะว่า gen แล้วอ่าระบบเกิด error อะไรเงี้ย ไม่ได้ไฟล์วิดีโอกลับไปนะ กับอีกอันนึงที่จะขอพูดถึงนะครับ เกี่ยวกับ ดี ไอ ดี อย่างที่บอกก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือบริการ ดี ไอ ดี ตัวนี้เป็นบริการข้างนอกนะครับ ที่ Canva เขาไปขอใช้นะฮะ ซึ่งจำนวนเครดิตที่เราได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Account Canva Free หรือ Account Canva Pro เนี่ย ก็จะได้แค่ ยี่สิบ เครดิตต่อเดือนเหมือนกันนะครับ ไม่ไม่ได้ต่างกันนะ เพราะว่าเขาคิดตังค์เนี่ยแยกกันนะครับ คือใครจ่าย Canva Pro ไปเนี่ย ตรงเนี้ยก็จะได้ ยี่สิบ เท่ากันกับ Canva Free นะฮะ ถ้าใครอยากจะได้เพิ่มก็ต้องมาเสียตังค์ที่ ดี ไอ ดี เพิ่มนะครับ จะขยายนะจาก ยี่สิบ เครดิตเนี่ยเขาจะให้เพิ่ม ผมไม่แน่ใจว่า อ่านี่ครับ มีรายละเอียดให้ จากเครดิต ยี่สิบ เนี่ย ก็คืออันแรกเนี่ย ถ้า สี่จุด สี่จุดเจ็ด เหรียญต่อเดือนเนี่ย อยู่ที่ประมาณ สี่ สามสิบสอง ประมาณ ร้อยกว่าบาทนะครับ ก็จะได้อยู่ที่ สี่สิบถึงหกสิบสี่ เครดิตนะ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าคลิกหนึ่งครั้งไม่ใช่ว่าหนึ่งเครดิตนะฮะ มันมีหลายปัจจัยนะว่าคุณใช้รูปใช้ข้อความยาวแค่ไหนอะไรเงี้ย ถ้าอยากได้เพิ่มก็คือต้องมาจ่ายที่ที่เพิ่มครับ คือพอได้ตัววิดีโอมาแบบนี้นะครับ คุณก็สามารถเอาไปใส่ในตัวโพสต์ขายนะครับ สินค้าหรือว่าจะเป็นในเรื่องของสไลด์ที่จะทำการ present สอนอะไรพวกนี้ได้เลยนะฮะ ก็การใช้งาน ดี ไอ ดี นะครับ ตัว เอ ไอ สำหรับ Generate Presenter ใน Canva ก็มีเท่านี้ครับผม